ซูชิโร่ที่ซีคอนเปิดสาขาใหม่
อีวาชีดองนะครับเพื่อนๆสี่สิบบาทครับ
นึกว่าเอาไม้แม่แม่ไม่เอากินไม่เป็นสวัสดีค่ะ
เอาแม่จะเอาไหม
วันนี้ฝนตกตกยายนอนนอนนอนวันพระด้วยตื่นแต่เช้าแล้วก็งวงเงียงวงเงีย หมอก็ชวนมากินซูชิ ซีคอนไม่ไม่อยากมามาแต่เช้านี่นะเพิ่งจะสิบโมงเองวันนี้ยายมีความสุขที่สุดในรอบยี่สิบปีมีความสุขยังไงรู้เปล่าไม่บอกไปงงมีความสุขที่สุดและยายจะมาฉลองซูชิโร่เขากำลังเปิดใหม่นี่นี่ร้านอาหารมันอยู่ชั้นสี่ แล้วก็มีดองดองอะไรดองดองของญี่ปุ่นนะ
ดองกี้
ดองกี้ของญี่ปุ่นเขามาขายเดี๋ยวยายจะไปซื้ออะไรนะโออิโมโออิโมมันของญี่ปุ่นเขานะอร่อยมากโอ้โหเปลือกมันนี่ร่อนองุ่นมันก็อร่อยอะไรก็อร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินกินซูชิซูชิโร่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตามยายมาตามยายมา อุ้ยเจอเจอพี่ก้อนแล้วเนี่ยเคยมากินแล้วมาย่างปิ้งย่างพี่ก้อน ซูชิโร่ซูชิโร่ที่ซีคอนเปิดสาขาใหม่เขาเปิดตั้งวันพฤหัสเรามาวันเสาร์รูปเห็นไหมโอ้ยสวย ยายชอบถ่ายรูปสวยนี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ตรงนี้สวยมาก นี่ดูดอกไม้ชมดอกไม้นี่ดอกไม้มาเลยชมมาเลยมาเลยโอ้โหอันนี้ช่อใหญ่ที่สุดเลยช่อใหญ่มากยายชอบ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 ดอกไม้นี่ดอกไม้ ดอกไม้มามาเลยมาเลย มาเลยตามยายมาเลยตามยายดอกไม้มาดอกไม้มา โอ้โหอันนี้ดอกไม้จริงนะเนี่ยกล้วยไม้จริงนะ กล้วยไม้จริง
สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ยของกิน
ไม่ทราบว่าเคยมาใช้บริการร้านเราหรือยังคะ
เคยแล้วค่ะ
เคยสาขาอื่นนะคะ
เคยไปสาขาอื่นจ้า
ขอบคุณที่ใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แนะนำเพิ่มเติมนะคะสายพานด้านล่างลูกค้าสามารถหยิบลงมาทานได้เลยนะคะหากหยิบลงมาแล้วไม่สามารถนำคืนสู่สายพานได้นะคะขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นช่วงเปิดร้านนะคะเป็นซูชิโอโทโร่เหลือคำละสี่สิบบาทนะคะอยากให้ลูกค้าได้ลองทานนะคะส่วนตัวนี้เป็นแคมเปญโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคมนะคะขออนุญาตแนะนำเป็นโทนมากุโระธรรมชาติสามชนิดในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะอยากให้ลูกค้าได้ลองทานนะคะถ้าลูกค้าสนใจสามารถกดสั่งผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หากลูกค้าต้องการเรียกน้องพนักงานหรือว่าเช็คบิลกดปุ่มสีเหลืองที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทานให้อร่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินอะไรนะซูชิที่ซีคอนสแควร์เราได้โต๊ะเบอร์สามสิบเอ็ด
อ่ะทำชาไหม
เบอร์โต๊ะสามสิบเอ็ด แล้วนี่เราจะชงชา นี่ชาเราเคยไปกินที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วนี่เอาชาใส่นี่ ชาใส่ ชาใส่อย่าใส่เยอะนะมันขมอ่าปิด ก่อน แล้วก็ใส่น้ำร้อนเอาใส่น้ำร้อนให้แม่นะน้ำร้อน้
อ่ะ มาใส่น้ำร้อนให
เต้ก็ทำให้วันนี้นั่งกับเต้เขา
นี่ก็หมุน
นั่งกับเต้เขาวันนี้มีความสุขที่สุดในรอบยี่สิบปีจะกินให้มันเลยตอนแรกว่ากินข้าวเปล่าเมื่อเช้าอ๋อกินข้าวเหนียวไปห่อหนึ่งกับหมูปิ้ง หมูปิ้ง
อ้า
นี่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 มา
วเดี๋ยวเราทำบ้างไงทำยังไงนะ
ไหนละคนคนเหยาะเหยาะไป
เหยาะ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 
เหยาะเหยาะไปแล้วก็
อย่าใส่เยอะนะทุกคน
ใส่เยอะ มันขม
มันขม
แต่เยอะมันขม อันนี้ก็คือ ขิงดองขิงดองนี่นี่นี่ขิงดองขิงดอง ขิงดองยายจะกินสักสามกระปุกนี่อันนี้ใส่นี่ใช่ไหม
ใช่อันนั้นคือน้ำจิ้ม
อันนี้เขาใส่น้ำจิ้ม อ่ะ
มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มเค็ม
อ่าอันนี้น้ำจิ้มหวานอันนี้เค็มอันนี้เค็ม อืมยายชอบเค็มกับหวานปนกัน
นี่แล้วเขาก็
เค็มกับหวานปนกัน
สั่งผ่าน แท็บเล็ตได้
อืม
ถ้าเราดูวนไปวนมาเราเวียนหัวเราสั่งแท็บเล็ตเลย โปรโมโปรโมชั่นวันนี้เขาสี่สิบบาทโอ้โหโลสี่สิบบา
กดสั่งอาหารปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่ากดอะไรเออ โอ้พอสิบบาทคำละสี่สิบบาท
ท กดเลยอ้าวอยากได้กี่อันก็
โอ้โหซื้อปลา ซื้อปลาทูได้ตั้งเข่งหนึ่งเนี่ย
เลยแล้วเราก็
เข่งหนึ่ง
กดสั่งอาหาร
ปึ๊งอ่าขอบคุณกดสักครู่
นี กรุณารอ นะ
อืม รู้ไหม เอ้
อ่ะ
ยเอ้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 ย
อันนี้ปลา
อะไรอ่ะ
กุ้งกุ้ง
เอามาเอามาเอาเอา ยาคีบไปแล้วนี่จุ่มจุ่มจุ่ม
เนื้อ
หน้าเนื้อหน้าเนื้อ เนื้อหน้าเนื้อหน้าเนื้อคีบแล้วนะ คีบแล้วนะคีบแล้วนะงาบงาบ
ห้าห้า
อืม
แต่ป้าอยากกินอย่างอื่นเอามันมีสองอัน
อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
ได้
อืม
ให้มันเยียวยา
มันยาวๆแล้วมันจะได้ไม่หล่น อืม มีกุ้งด้วย บังเอิญมัน มันเป็นกุ้งดิบ ยายจะลองดูนะ นี่คีบได้แล้วคีบได้แล้ว นี่ เดี๋ยวยายจะงาบงาบงาบ
นี่ไงแน่นของแม่แน่น นี่
กุ้งสดมากหอมตะไคร้ตะไคร้กับกับกับหอมเจียว
อันนั้นนะจริง
หอยน้ำชาก็หอม ชาวญี่ปุ่นเนี่ยหอม ตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยนได้สบายเลย
นี่แม่มีหอยเชลล์มีกุ้ง แล้วก็มีปลาอะไรสักอย่างหอม ดมดิ
ปลาอีวา
นี่นี่นี่ดมกลิ่นลมควัน
อืมหอมหอมอร่อยอันนั้น
อีวาชีดองนะครับเพื่อนๆสี่สิบบาทครับ
นึกว่าเอาไม้แม่แม่ไม่เอากินไม่เป็นไม่เอา
เอาแม่จะเอาไหมอ๋อนี่ครับ
แม่กินเป็นข้าวหน้าเนื้อนี่นี่
มันๆเลยเพื่อน
ซาบิ
เขาปกติร้อยหนึ่ง
ๆทาโกะวาซาบิครับเพื่อนๆ
ชามทอง
เอ้ยวาซาบิ
ครับเพื่อนๆเติมวาซาบิครับ
กลัวหล่น
ง่าเดี๋ยวพี่ตั้มจะง่า
เพื่อนๆ double อ่า
คนมากุโระธรรมชาติสามชนิด ชื่อเขาว่างี้ได้สามคำ สี่สามสิบสอง
ร้อยยี่สิบบาท ขโมยของหมู
อันนั้นแม่เหี่ยวเหี่ยว
เอาหน่อย
มันเป็นหอยหอยเชลล์
อืมหอยโฮตัสเต้
หอยโอตาเตะโอ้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  ลืมเอาพี่พลมา นี่ ถ้าได้พริกขี้หนูสักเม็ดหนึ่งหืมถึงจ้าจะอร่อยอ่ะ
น้ำดื่มน้ำพันก่อน
อันนี้น้ำอะไร
น้ำพัน
น้ำพัน
น้ำพันต้องใส่เหล้าหน่อยๆมีเหล้าเปล่า
ยังเมนางเมรีไม่ใช่นางอะไรนะ
อืม เมลีต้องใส่ ใส่ชีวาส
นางลำยองนาง
นางลำยองต้องใส่ชีวาสหน่อย นี่ใส่ชีวาสแล้วมันจะอร่อย
ยอใส่ชีวาด้วยตาย
แต่นี่เขา
ว้า
แล้ว
อร่อย
โอ้โห
อร่อยมากอร่อยมาก
แน่แน่เลยว่ะ
มันเป็นรสเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวๆแล้วมันตัด
กินโอบะแบบ
ล้างคอ
แต่ไม่หอยเฉย
มันมีความสุขที่สุด
อืม
ในรอบยี่สิบปี สุขจริง
แนวตั้งเหรอ
ๆเออวันนี้มานานแล้ว
ตั้งใช่ไหม
เราได้เป็นอิสระวันนี้สบายพาลูกไปกิน สบายมีความสุขที่สุด
แต่เขาไม่รู้กัน
พออย่างชั่วแล้ว
อย่างชัวร์แหละ
บอกแล้วว่ายายงาบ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 ยายก็อิ่มแล้วหมอเขาสั่งในแท็บเล็ตให้ เนื้อมันชิ้นหนาหน่อยอร่อย
เอาสองอันเลยเพราะว่า แม่แย่งกิน หายครับของกินหายเพื่อนๆ
เอาชามาหน่อยเพื่อนๆเอาชาให้เพื่อนหน่อย
ไม่เหลืออะไรเลยเพื่อนๆ
อืม
ไม่เหลืออะไรในสายพานแล้วเป็นช่วงว่างเขาเรียกอะไรนะ dead air ปันหมดอายุ
เนื้อมันอร่อย หอมหอม
กินจานแดง
อะไรซับเบอร์เบอร์ตอง ข้าวน้ำเนื้ออร่อยมาก
เรา
สายพานไม่ทันใจเพื่อนๆ ต้องกดจองเอาละ สั่งมารัว
หมอก็สั่งรัวรัว
ๆ เออว่ะ
รัวไปรัวมาเดี๋ยวกระเป๋าฉีกลืมไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไทยพาณิชย์จ่าย
ปลาไหลไปกินที่บ้าน หมอก็ซื้อปลาไหลญี่ปุ่นไว้ที่บ้าน เดี๋ยวเราหุงข้าวหอมมะลิแต่ขิงอะสิ ดองขิงที่บ้านลืมขยำเกลือ เฮ้ ต้องขยำเกลือและใส่น้ำเชื่อมเยอะๆหวานนี่ของเขาหวานอร่อยนี่
อร่อยไหม
เขาอร่อย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเหอะเพื่อนเพื่อน
งาบ
งาบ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  แย่งไอ้หมอมันกินงาบมันใส่ปากแล้วแย่งไม่ทัน
ก็มีคำเดียว
เจ๊แตน เรามากินซูชิ ลืมชวนเธอ <laughs> ลืมชวนเธอ ถ้าคิดถึงเธอนะ เมื่อไหร่มากรุงเทพเราจะพามากินอยู่ใกล้บ้านเองนั่งรถมาสิบนาที คิดถึงเธอนะยายแตน เดี๋ยวปีใหม่เราจะไป นอนเมาส์มอยสักคืนแล้วเราก็กลับ
อร่อย
อะไรเนี่ย
ปลาทูน่าอร่อยเวอร์ เธอเอา
ตั้มไปกินตรงนู้นมันไปกินใกล้ๆสายพานมันหยิบ หยิบง่ายหน่อยตอนนั่งกับแม่ข้ามไปข้ามมา หยิบยาก เขาเลยไปนั่งเขาคนเดียวเลยเขาจะได้หยิบง่ายๆ จานจะเป็นคอนโดแล้วนะอุ้ย ป๋าหมอฉีกนะเว้ยหุ้นตกด้วย อดกินนะ
เพื่อนจะหาที่ไหนเนื้อคารูบี้นะครับจากญี่ปุ่นนะครับคำละยี่สิบครับผม
อืม
โอ้
พี่ตั้มมันก็โอ้โอ้โอ้ อยากกิน อะไรอยากกินหมดพี่ตั้มอ่ะ มันชอบมันชอบกินหมด ดีนะมันไปกินไอ้นั่นน้ำเปลปานเปลปาน มันกินไข่ปลาเดี๋ยวมันเปลปานเปลปานมันไม่เข็ด ไอศครีมมาแล้วเช็ดช้อนก่อน นะเขาจะได้
ไม่มันตัดทิ้งอ่ะ
ไอศคร
ไอศครีมปิ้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 
ีมชีสเค้ก
ม
อะกินเลยค่ะแม
ปิ้มปิ้มปิ้ม
่ หมอไม่เห็นหรอก ข้างบนนี่เป็นชีสเค้กข้างล่างเป็นไอศครีม แม่กิน เออ กินเถอะอร่อย นั่นแหละ กินเข้าไป อร่อย
เนี่ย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 
อื ม
เดี๋ยวมันหล่นมานี่มาเข้าปากยายนี่ ไอติมมันจะหล่นมันต้องเข้าไปในปากยายงาบ
ต้องเป็นทำฟันก่อนนะถึงกินได้ ไม่งั้นมันเสียวฟัน
อืมมันเสี้ยวฟันยายเยอะ
โชว์ฟันอีกแล้ว
กินแล้วอร่อย
นี่อะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ ทั้งอันเลยนะแข็งนะ
เออ
ฟันยายเคี้ยวได้ แข็งไปไหนก็เคี้ยวได้ เพราะฟันยายอยู่เต็มปาก
รู้แล้วใครทำอะไรกับยายก็ไม่ได้หรอก
อืมอืม ลอยโอ้โหดู <laughs> เป็น อิ่มแล้วนะคะ ใครติดตามคลิปยายนะ ดูที่ว่ายายจะไปกินอะไรที่ไหนยายจะทำคลิปมาบอกที่นี่ควรมานะซีคอนเนี่ยคนซีคอนบางแค ช่วงนี้เขาโปรโมชั่น
อยากชิมดูว่ามัน
โปรโมชั่นเขาเปิดใหม่โปรโมชั่นรีบมานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ไม่แย่ไม่แย่
ก็ใบมันแค่นี้นะมันค่ารอดทั้งใบเลยนะ
subscribe กิ้งกิ้งกิ้งให้ยายด้วยนะ ยายจะทำคลิปให้ดูว่ายายไปกินอะไรที่ไหนว่าสมควรจะไปกินไหม
ก็เลย
ที่นี่สมควรไปกิน เพราะว่า มันอร่อยมันสด แซ่บเวอร์เบอร์ตองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ